กลับมาสนุกกันต่อกับไมค์ทองคำสามวัยครับนี่คือรอบน็อกเอาท์หรือรอบหกสิบคนสุดท้ายครับผ่านมาแล้วสองวัยครับวัยเก๋าวัยรุ่นและก็มาถึงนี่แหละฮะฟันน้ำนมของเราพร้อมแล้วครับวัยเด็กครับไปพบกับโค้ชโหน่งครับ ลุ้นนะฮะใครจะเจอกับใครคู่นี้ก็คือโอ้
ไป
ย
เดียวกัน
ผู้หญิงชาย
อุ๊ยตัวสูงมากเลย
โอ้โห
โตกันหมดแล้วอ่ะ
โตกันแล้วอ่ะ
โอ้โห
ตอนมาออดิชั่นตัวขนาดไหนพี่โหน่ง
ตัวขนาดนี้
คนหรือไม่ขีดนะ
ตรงนี้ลูกตรงนี้ลูกเออ
แม่ ตัวนิดเดียว
โอ้ตัวสูงเลย
เห็นจำแทบไม่ได้สวัสดีครับคณะกรรมการ
สวัสดีค่
นะ
สวัสดีครับ
ะ
โอ้นะอ่ะน้องๆแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปียนุช สุมเกต ชื่อเล่นชื่อน้องดีมค่ะ มาจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
น้องดรีมอายุกี่ขวบลูกน้องดรีม
สิบสองค่ะ
สิบสองโอ้พอดีเลยนะครับอ่ะหนุ่มน้อย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครพลเนียมอ่ำ ชื่อเล่นชื่อโอม มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
อายุ
อายุ สิบสองปีเหมือนกันครับ
สิบสอง
โอ้เท่ากันเลย้นะอ่านะ
โอ
ไอ้เท่ากันไม่ว่าฮะ
ครับ
ดันเป็นเพื่อนรักกันอีก
สองคนเนี่ยนะ
คู่นี้โอ้โหแบบ
เขาอยู่คนละจังหวัดนะ
เหรอฮะ
ใช่ฮะแต่มาเจอกันที่นี่ฮะมาเป็นมาซีกันที่นี่ฮะ
เหรอลูกเหรอ
ก็รักกันดีตีกันตายค่ะ
รักกันดีตีกันตาย
ช่างช่างพูดเด็กโคตรนงเนี่ยช่างพูดรักกันดีแต่เวลาตีตีกันตายเลยล่ะ
อืม
ตีด้วยความรัก
น่าดูน่าฟังคู่นี้นะ
โอ้อันนี้อันนี้คนไหนที่เป็นโค้ชโหน่ง train ให้คนไหนฮะ
เออน้องดีม
น้องดรีม
หนูค่ะ
อ่าน้องดีม
โค้ชสอนอะไรบ้างลูก
โค้ชนงบอกว่าให้เอ่อเรื่องจังหวะค่ะ แล้วก็
อืม
จังหวะ
บุคลิกค่ะ
นะ
อืมน้องดีมจะออกนิ่งๆแล้วก็จะไม่ค่อยมองไปข้างหน้าจะร้องเพลงแบบแบบก้มหน้าร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมนะก็ปรับตรงนี้ใช่ไหมลูกอ่ะเราล่ะตอนนี้หนู
ครับ
train กับโค้ชอะไรลูกโค้ช
train กับโค้ช
โค้ชเป่าฮะ
โค้ชเป่าครับ
พี่เปาอ่าพี่เปาสอนอะไรบ้างครับ
สอนเรื่องให้ร้องเพลง แบบว่าเป็นมีอารมณ์เป็นของตัวเองครับ แล้วก็สื่อความหมาย
นั่นคือ
ยังไงโค้ชช่วยหน่อยนะ
น้องโอมนี่จะออกแบบ เกร็งๆเวลาร้องเพลงจะเกร็งๆอะไรแล้วก็กลัวอะไรเงี้ย
อ่า เออนะ
จะไม่ค่อยกล้าออกเสียงอะไรเท่าไหร่
มีอารมณ์เป็นของตัวเอง
ครับ
วันนี้ใครแต่งหน้าให้คุณน่ะ เออ
ไอเราก็บอกเออครูสลาพี่สุพี่โน้ตหรอ จะมาจะมาไอ้นั่นก็ดึงมือไป
คุณไปไหนมาก่อนเนี่ย
อ๋อผม
บอกผมหน่อย
ผมไปชิงร้อย The Story
ชิงร้อยสตอรี่เหรออ๋อนี่ตัวนี้เป็นผู้หญิงกันสิ
ครับ ครับผมผมผมขอลบหน้าก่อนเลยผมอายเขาไม่ต้องหรอกไปอย่างนี้แหละเนี่ยสุดท้ายผมก็ต้องโดนอย่างนี้
<laughs> ไม่ใช่ตลกธรรมดานะตลกหลายสตู
เด็กน้องหลังบอกโอ้ยสงสารพี่โหน่งจังเลยวันนี้วิ่งสองสตูโอ้ยเป็นสงสารเป็นพระคุณอย่างยิ่ง
เออ พี่โหน่งมาแล้ว
คนตก
เออนะถือว่าก็เป็นคู่ที่แบบเป็นเพื่อนกันด้วยนะ
อ่า
อายุเท่ากันด้วยนะครับอ่ะใครจะเริ่มร้องก่อนครับ
ก็ผมไม่รู้ผมเป็นลบหน้าก่อนนะ ผมไม่มั่นใจตัวเองเลย
มันแค่ขาวเฉยๆแต่คุณปากแดงด้วยนะวันนี้
ครับ
เลิกสูบฉีด โอมร้องก่อนนะลูกนะ
ครับผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวน้องดรีมกับโค้ชโหน่งนั่งรอก่อนนะครับเชิญครับผม
อ่าไปลูกไปเดินได้นะลูกโอเค
อ่ะไหนให้ลุงโหน่งช่วยมา
อ่าไปลูกไป
น้องโอม
อุ้ยระวังลูก
ที่เตยมาตีกองยาวป่ะใช่คนนี้ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ เห็นบอกโอ้โหกลับไปเป็นไงพอเทปได้ on air ออกอากาศไปเพื่อนๆที่โรงเรียนคุณครูทักไหมลูก
ทักครับ
ทักว่าไงลูก
ทักว่าให้ผมแบบว่าสู้ๆนะครับ การมาครั้งนี้ แล้วก็
อืม
ครูก็เปิดผมให้เพื่อนๆดูจนร้องได้เกือบทั้งโรงเรียนแล้วครับ
อืม
ผมมีความสุขครับ ก็เพราะว่า มีเพื่อนๆคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คุณครูแล้วก็ครอบครัวครับ ในวัน training ผมก็ได้ training กับโค้ชพี่ปาวลีครับ สอนเรื่องอ้าปาก แล้วก็สอนเรื่อง ห้ามเครียดเกินไปครับ
น้องโอมเนี่ยยังติดการแบบว่าเก็บมือเราเกรงเกินไปทำให้คนดูหรือกรรมการเนี่ยรู้สึกว่าอ๋อน้องคนนี้แบบตั้งใจร้องมากจนจนแบบ ทีละท่าทางเกรงไปหมดอะไรเงี้ยอยากให้ปล่อยสบายๆถ้าเกิดมีคำไหนที่เราคิดว่าชี้ได้เล็กๆน้อยๆหรือว่าปล่อยไปตามอารมณ์เพลงเนี่ยเดี๋ยวมือมันมาเอง
ตอนซ้อมบนเวทีเรื่องเพลงผมไม่ค่อยกังวลเลยครับ เพราะว่าผมจะกังวลตอนที่การแสดงมากกว่าครับ เพราะว่าผมเพิ่งขึ้นแสดงครั้งแรกครับ เพราะพี่ทีมงานเขามาบอก ผมก็เลยปรับความเข้าใจครับ ในรอบนี้ผมก็เลือกเพลงเรียกพี่ได้ไหมมาครับ เพราะว่าผมชอบร้องเพลงยุคของคุณครูเสรี แล้วก็ยุคของครูยอดรักครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากร้องครับ ในรอบนี้ผมจะเอาลูกคอเก้าชั้น แล้วก็ลีลาเด็ดๆของผมเนี่ยไปพิชิตใจกรรมการให้เข้ารอบให้ได้เลยครับ
เรียกพี่ได้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนร้องน้องดรีมอยากจะบอกอะไรเพื่อนไหมลูก
สู้ๆนะคะ แต่หนูก็ไม่ยอมนะคะ
อ่ะเราตอบกลับไปว่า
สู้ครับ
ยอมไหม
ไม่ยอมเหมือนเดิมครับ
อืมคนโหน่งไปพอหน่อยฮะ
เอา เต็มที่แล้วกันลูกนะยังไงเป็นเพื่อนกันก็ ไม่ต้องออมมือกันแล้ววันนี้ใช่ไหมลูกนะ
อืม
แต่พูดไปอายหน้า
อ่ะ มาพบนะวัยเด็กของเราคนแรกครับน้องโอมอัครพลครับเรียกพี่ได้ไหมเชิญครับ
โอเคนะครับพร้อมกันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องพร้อมแล้วไปพบกับนักร้องเล็กพริกขี้หนูขวัญใจสาวๆน้องโอม
สวัสดีครับผมโอมนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ไอ้หนูไอ้หนูขอเพลงได้ไหม
ได้เลยครับลุง
โอ้ยเรียกลุงจี๊ดเจ็บจี๊ดเลยเรียกพี่ได้ไหม
โอเคครับลุง
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ถ้าเรียกอา ลดมาพันเรียกลุงละกันไม่ให้สักพันแน่นอน ผมพี่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่คอยพักผ่อน เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนขวัญตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน เกิดนานไป นิด หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่ม ชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวันท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเหลือน้อยขอ กำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี ผมพี่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่คอยพักผ่อน เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนขวัญตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน เกิดนานไป นิดหัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่ม ชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวันท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเลือน้อยขอ กำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตา ที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี
เรียกพี่ได้ไหมนะครับขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทีมนักแสดงด้วยนะครับผม ดีไหมวันนี้การร้องของเราเหมือนตอนซ้อมไหม
มั่นใจอยู่
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ้าวแล้วอีกยี่สิบอะลูก
อีกยี่สิบก็ให้ท่านคณะกรรมการคิดดูครับ
เฮ้ยโอ้
<laughs> ให้คิดดูนะ
ลองคิดดูกันแล้วกัน
อ่าผมเผื่อไว้ให้อ่ะแต่
เออ
เผื่อไว้ให้แล้ว
ผมว่าผมผมแปดสิบนะ เออโค้ชล่ะครับ
ครับก็เต็มที่นะ
อืม
ถือว่าน้องทำเต็มที่นะก็ปล่อยพลังสุดฤทธิ์แล้วมั้งลูกสุดเยี่ยงลูก
อืม สุดไหมลูก
สุดไหมแต่สุดน้องบอกว่าแปดสิบนะให้คณะ
สุดแล้วครับ
อืม
กรรมการเลือกอีกยี่สิบคิดเองด้วย
ให้คิดเอาเองแล้วกัน
<laughs> เอออ่ะครับผม พี่สุจ้ะ
ค่ะ
เรียกพี่ได้ไหม
วันนี้ดูหล่อเลยนะลูกนะ พอแต่งองค์ทรงเครื่องเออก็แต่งตัวขึ้นเหมือนกันนะ
น่ารักดี
ดูน่ารักเลยลูกทรงผมทรงนี้ทำแล้วเข้ากับหน้าโอมดี
ขอบคุณครับ
อย่าบอกว่าโอมเป็นเด็กที่ร้องเพลงดีนะลูกนะแล้วก็ลูกเอื้อนลูกคอนี่เป็นของตัวเองเลย โดยเฉพาะหลังโซโล่ประสุชอบมากลูก ลูกเอื้อนไหลลื่นมากแล้วก็จังหวะสัดส่วนดีแต่ก่อนโซโล่อาจจะมีเรื่องของการเอื้อนที่มันยังไม่ค่อยไหลลื่นแล้วมันก็อาจจะมีเอื้อนค่อนข้างเยอะลูกมันก็เลยอาจจะทำให้ ไม่ค่อยลงสัดสัดส่วนสักเท่าไหร่ส่วนอีกเรื่องนึงก็คืออยากให้เปิดปากกว้างกว่านี้ในขณะที่ร้องนะลูกเพราะไม่งั้นพอปากแคบเสียงมันไปออกจมูก อ่ะไปแก้นะมีการบ้านนะลูกนะ
นะ
ขอบคุณครับ
ครูครับ
วันนี้หนูร้องเรียกพี่ได้ไหมซึ่งเป็นต้นฉบับของอาจารย์เสรีแต่หนูก็ยังร้องด้วยเสียงนั้นอยู่ และมันน่าฟังจุดอ่อนวันนี้มีเพียงตั้งใจจะเก็บรายละเอียดเรื่องเทคนิคการร้องมากเกินไปลูกออกแบบไปพะวงเรื่องเอื้อนโน่นนี่นั่นเยอะไปหน่อย ในรอบแรกนะพอหลังโซโล่เนี่ยค่อยคลี่คลายแล้วค่อยเป็นธรรมชาติก็อยากให้ให้โอมฟังเพลงเยอะๆ และก็คุมหัวใจตัวเองให้อยู่นะลูกคนเก่งแบบนี้มันยากที่หัวใจนะ อย่าให้มันล้นออกมาจนคนคนมองเข้าไปแล้วเห็นเห็นความมั่นใจของเราเกินเหตุเสน่ห์มันจะหายสงบสงบมันไว้ดีๆ <laughs> และเอาเฉพาะสิ่งที่มันเพราะที่สุดดีที่สุดออกมาขายอย่าเอาความมั่นออกมาโชว์ แค่นี้เตือนแค่นี้เพราะอย่างอื่นมีอยู่ครบลูกเก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมอโนตครับ
ชอบเสียงแบบนี้มากๆถ้าลุงโน้ตชอบนะชอบการร้องเพลงแบบเสียงแบบเนี้ยชอบ แต่ก็เห็นด้วยกับสองท่านคือลูกเอื้อนอ่ะ มันไม่ต้องเอื้อนทั้งเพลงหรอกนี่ถ้าร้องสองเพลงเพลงที่หลังนี่ไม่มีลูกเอื้อนนะเพราะใส่เพลงนี้หมดแล้วอ่ะ
อ๋อใช้มาหมดแล้ว
ใช้หมดแล้วไงหมดสิทธิ์ที่จะเอื้อนแล้วอ่ะเท่านั้นเองอ่ะโอมมีของโอมมีมีพรสวรรค์ในการร้องเพลงนะโอมมีความสามารถ น่าสนใจเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนครับ
ครับผมขอบคุณคณะกรรมการด้วยเนาะอ่ะ
ขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วครับนะวัยเด็กคนแรกน้องโอมเดี๋ยวช่วงหน้าน้องดรีมรออยู่พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับไมค์ทองคำสามวัยรอบน็อกเอาท์ครับ